ติมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้าวัน ศุกร์ที่ 13 ใช่ไหม เช้ามาฝนตกเลยครับผม ตกหนักมากเลย ดูที่แบบชายคาของเขา มันกำลังน้ำพุ่งออกมา น้ำไหลออกมาครับผม ตกแรงมาก ตกตั้งแต่ประมาณตี 4ครับผม เนาะ ก็ออกมาดูผักแป้นของผม คงจะชุ่มฉ่ำมาก ตัดไปช่วงเมื่อกี้นี้ครับผม ประมาณ 4 วัน ที่กลับบ้านก็เอา ตัวผักแป้นครับผมกลับบ้านด้วย ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็มาดูบรรยากาศฝนตกกันครับผม ตกแรงมากครับ เพราะว่าเดือนมิถุนาแล้ว ก็ หน้าฝนเต็มตัว ตกแบบนี้อากาศดีมากครับ เย็นแล้วก็ที่สำคัญ เวลาคนที่เขาทำนาครับผม เขาจะไม่ต้องสูบน้ำ ก็ ไม่ว่าจะเป็นนาโคก นาวัง หรือว่า นาไร่นาสวนอะไรต่างๆครับผม สามารถทำได้หมดเลย ถ้าเป็นหน้าฝนแบบนี้ครับผม ปีนี้ค่อนข้างฝนดีครับผม ฝนมาแต่หัวปีเลย ก็คือหลังเมษาเริ่มมีอาการครับผม ฝนเริ่มตกออกมา แรงมากครับผม ถ้าอยู่บ้าน ตอนนี้ถ้าอยู่แถวบ้านนะครับ แถว นครพนม เมื่อวานโทรไปถามป้า เสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นนาดำครับผม ก็เราไม่ได้กลับตามเดิม ว่าติดงานครับผมเนาะ อยู่ตรงนี้ก็ไม่แพ้กันครับผม ครั้งนั้นป้าบอกว่าฝนตกหนัก ครั้งนี้ก็ตกเหมือนกัน ตกแรงมากครับผม อากาศดีมากครับ ดูท้องฟ้านะครับผม มืดเลยล่ะ เริ่มจะซาๆลงครับผม แต่ว่าก็รินเม็ดใหญ่ๆเลยครับผม ข้อดีของการปลูกผักในกระถางนะครับผม ทุกคนมาดูครับ ก็คือนี่ครับ หน้าฝนมัน น้ำไม่ท่วม แล้วก็ ถ้าเป็นดินเวลาเราปลูกมันจะแฉะมาก มันจะอุ้มน้ำได้เยอะครับ อันนี้ถ้าเรายกสูงขึ้น ในลักษณะที่เราไว้ในกระถาง มันจะลด การอมน้ำได้ ก็คือเขาจะระบายน้ำออกในกระถางได้ตลอดเวลาครับผม ถ้าเป็นดินก็คือเราปลูกพริก หรือว่าปลูกผักอะไรชนิดต่างๆ ตามคนโบราณเขาปลูกกัน ถ้าเป็นหน้าฝนเขาจะปลูกในโพน ก็คือในพื้นที่สูง ไม่ว่าจะเป็นพริกมะละกอผักอะไรต่างๆ ที่ใช้กินในหน้าฝน ครับผม เขาจะปลูกในโพนมันจะดีกว่า เพราะว่ามันระบายน้ำได้เร็ว แล้วก็น้ำไม่ขังไม่ท่วม มันจะไม่ชื้นไม่แฉะ ทีนี้ผักมันจะไม่เหี่ยวครับผมเนาะ มันจะดีมากครับผมสำหรับหน้าฝนที่เราปลูกผักในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ดูแลปกติครับ เพราะว่าหน้าฝนเขาจะมีความร้อนชื้น แล้วก็เวลาร้อนเขาจะร้อนอบอ้าวมาก ในลักษณะคือมันร้อนมันเห็ดจะออกครับผม แล้วก็เวลาฝนมามันก็จะมาลักษณะแบบนี้เลยครับ มันก็จะมีข้อดีของเขา ถ้าเราปลูกผักในกระถางครับ มันช่วยได้หลายๆอย่าง ถ้าเป็นต้นหอม หรือว่าผักแป้นครับผม ในกระถางในช่วงนี้มันจะได้เปรียบกว่าที่เราปลูกใน ตัวในดิน ถ้าว่าเราปลูกในดินเราจะต้องมีเฮาหรือว่า มีบ้าน ครับผมโรงเรือนให้เขา มันจะโอเคกว่าครับผม อากาศชื้นมากครับ แล้วก็ฝนตกแรงมากเลย